กลางสัปดาห์ที่ 14 ของการบ้านพรีเมียร์ลีกอาจจะเหนื่อยและขอบตาดำกันไปนิดนะล่อกันตี 2ตี 3แทบทุกคู่ใครไหวก็มาส่งก่อนเลย สวัสดีครับจารย์โอ้ยเหนื่อยเหนื่อย เอ้าเป็นไรเรือใบทำไมสภาพมันหอบแบบนั้นนะ ไปบ้านฟูแลบมาครูโคตรเหนื่อยยิงกันเยอะไปหน่อยครู บุกไปชนะ 5-4 ยิงกันเละเทะมากนี่มึงเตะฟุตซอลกันปะเนี่ยฟุตบอลครับจารย์จารย์ก็ไปถามมันดิจะยิงไล่มันทำเหี้ยอะไรกูก็นำอยู่ดีๆตั้ง 5-1 5-1 มึงปล่อยให้มันเกือบตามทันได้ไงนำห่างขนาดนี้ฮาแลนด์ไลเดอร์โฟเดน2ลูกโดกูยิงฉลับยังไม่พออีกเหรอ จารย์ก็ไปถามสมิธโลอีโวบี้ชูเอเซ่มันเด็ใจมึงสู้ชิบหายแล้วสวยด้วย3ลูกหลังมึงซัดกันแถว2แต่กองหลังมึงเข้าบอลช้าจากกัน2แถว รู้ยังทำไมหืดขึ้นคอชนะดีๆกับเขาก็ไม่ได้ต้องให้ลุ้นเยี่ยวเหนียวทั้งทีมอ่ะนี่ครับ อย่างน้อยก็สะสมฮาแลนด์ได้ตุ้งตะข่ายเหมือนเดิม อย่าให้บอลโดนตีนมันก็พอไม่สะสมโฟเดนด้วยไหมล่ะครับหลังๆก็ยิงไม่หยุดเหมือนกันนะ 5-4 ยิงกันโหดกระโดดเรือใบมาก สวัสดีครับครู บุกไปเยือนนิวคาสเซิล 2-2 เฮ้ยไม่แพ้แล้วเว้ยแต่ก็ไม่ชนะครับเก็บได้แต้มเดียวผมควรดีใจไหมเอานะดีกว่าไม่มีแต้มนี่บ้านเขานะบรูโน่กิบไลส์1กอร์ดอนจุดโทษ1แล้วก็โรเมโน่มึงซัด2มีจักรยานอากาศด้วย จุดโทษนี่ไม่รู้สุ่มให้กูดวงซวยหรือเปล่าเห็นคนอื่นในลีกเขาก็ทำกันไม่เห็นมีใครโดนเลยเออเว้ยบทจะโดนก็โดนเพราะกอดกันเป็นนักมวยปล้ำแบบนี้กันทุกทีมกูละงงกับมาตรฐานกรรมการจริงๆเห็นเป็นกูมั้งกูเลยโดนแม่งเฮ้ยกูเบื่อละแพ้ก็แพ้มาหลายนัดติดพอจะชนะก็โดนแบบเนี้ยเกิดมาเป็นสเปอร์ช่วงนี้แม่งเหนื่อยจริงๆตั้งแต่มึงซื้อเสื้อมาเล่นเนี่ยถ้าไม่แชมป์ยูโรป้ามึงคุ้มไหมล่ะ ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ตัดพ้อเก่งจังวะสงสารจริงๆไก่เดือยทองกู สวัสดีครับครูอาร์เซนอลครับโอ้ยเฮียนี่ก็ยิ้มอย่างเดียวคนละโลกกับสเปอร์เมื่อกี้เลยเปิดบ้านชนะเบรนท์ฟอร์ด 2-0 ไอ้นี่ไม่อ่านแชทกลุ่มเพื่อนปีนี้เขาโดนผึ้งต่อยกันหมดเนี่ยผึ้งเอาผมไม่ลงหรอกเหล็กในเนี่ยนะจะมาทะลุปืนใหญ่อย่างผม ไอ้เฮียแม่งเก่าจริงเมริโน่1ซาก้า1สะสมลูกโมงหน่อยไหมสักนิดก็ดีครับเมริโน่นำห่างที่2อย่างแมนซิตี้อยู่5แต้มวิลล่า6แต้มเอ้า เชลซีเพื่อนรักผมไปไหนอะครับไงเป็นแมนซีได้ไม่รู้เหมือนกันกูยังไม่ได้ตกการบ้านมันเลยมันน่าจะมาโรงเรียนป่ะเถอะครูไม่รู้นะพูดเฉยๆแต่เจอแค่ลีดเนี่ยก็น่าจะมานะใครจะบ้าแพ้ลีดกันเนาะครูนะ ได้กลิ่นทะแม่งทะแม่งแปลกๆลอนดอนมันแคบกูว่ามึงรู้กันอยู่แล้วแหละ ลิเวอร์พูลครับอ้าวไอ้หงยิ้มไม่คว้างเลยสงสัยโดนแมวดำแดกเกือบโดนแดกครับเสมอ 1-1 ที่แอนฟิลด์เก็บชัยชนะไม่ได้อีกแล้วเสียประตูเพราะฟันไดสกัดบอลพลาดเสร็จเข้าตีนเทาบี้ยิงสวนเข้าไปแต่ยังดีไม่ได้ลูกตีเสมอจากมึงคือฟอร์เรนเวียต โอ้ยกูดูผิดปะเนี่ยอย่างน้อยๆก็ได้ปลดล็อกฟอร์เรนเวียตถึงจะไม่ชนะแต่ลูกนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นของนักเตะมากความสามารถอย่างฟอร์เรนเวียตที่ไม่ต้องเป็น007 0010 0013ที่คนเขาเรียกกันในพรีเมียร์ลีกอีกต่อไปแล้วเอ๊ะเดี๋ยวก่อน พรีเมียร์ลีกเขาให้เป็นลูกเข้าประตูตัวเองของซันเดอร์แลนด์ไม่ให้เป็นลูกของเวียต